สวัสดีครับ วันนี้เป็นการเที่ยววันที่สองนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี อ่าแล้ววันนี้เรามาดูเรามากันที่ไหน ที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเขามีเวลาเปิดนะครับ เปิดเจ็ดโมงปิดหนึ่งทุ่มบรรยากาศโดยรอบ พื้นที่ตรงนี้ก็ ถอดรองเท้าเข้าไปได้นะครับ วันนี้เป็นอีกวันที่อากาศโปร่ง ศาลหลักเมืองใหญ่มาก ผมเป็นคนประจีนนี่ศาลหลักเมืองผมก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
สวัสดีจ้า สุราษฎร์ธานีนะ เราไปถึงที่เราจะต้องไปที่ศาลหลักเมืองสักการะศาลหลักเมืองที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในอำเภอเมืองเลย พอเราจอดรถเราเดินเข้าไปโหศาลหลักเมือง ใหญ่มาก สถานที่เขานี่คือกว้างขวาง
หลักเมืองนี่โอ้โหต้อง ยอมรับว่าใหญ่จริง เดี๋ยวเราเดินซ้ายมือก่อน ซ้ายมือ เดินตรงไปเนี่ยเห็นจะเห็นพี่เอ็กซ์นะครับ รอ อยู่ตรงด้านหน้านะครับ ก็จะมี ประชาชนนะครับเข้ามา บางส่วนก็ถ่ายรูป บางส่วนก็เข้ามา ไหว้ขอพรนะครับ อ่ะอยู่ซ้ายมือตรงนี้ นะครับ มูลนิธิส่งเสริมศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ การะ องค์พ่อหลักเมืองนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นชุด อ่า ก็ชุด ชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาท ชุดกลางห้าสิบ แล้วก็ชุดเล็กทำบุญตาม กำลังศรัทธานะครับ เอาถวายในตู้บริจาคนี้ เนาะ ครับ อ่า เขาจะมีผ้าใหม่ ไหนลองดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นชุดกลาง
ได้
อันนี้ชุดกลางห้าสิบบาท
เอาแกะยังไงเดี๋ยวให้ที่นี่แกะก็ได้แล้วแต่คุณ นี่
แต่ว่ามันไม่ออก สิบบาท ที่นี้รับเฉพาะเงินสด
เอา ให้ไปเลย
นะครับ
ตามใจ
อันนี้ชุดใหญ่เนาะคุณป้าเนาะ
ใช่ค่ะตามป้ายเลยคุณ
เอาตามป้ายหนึ่งร้อยบาท
และมีขั้นตอนไหว้ป้ายสีเหลืองนะคะเนี่ยขั้นตอนเขาจะเขียนแบบนี้เลย
นี่คือขั้นตอนไหว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ร่วมทำบุญของมูลนิธิศาลหลักเมืองเงินทองต้องหยอดตู้ค่ะ
เงินทองก็คือหนึ่งร้อยบาทหยอดเข้าไปในตู้นี้เนาะ
ใช่ค่ะคนไหนตังต้องทำบุญหยอดตู้ของมูลนิธิศาลหลักเมือง
อ๋อ ครับ ผมขออนุญาตถ่าย
ได้เลยค่ะ
ครับ
ข้างบนก็ถ่ายได้ค่ะ
แต่ละชุดนี่ประกอบด้วยอะไรครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ผ้า
ผ้าแพรนั่นแหละคุณอ่านป้ายแล้วคุณรู้หมดเลยเขาจะบอกตั้งแต่จุดแรก
อ๋อ อ๋อ ครับ โอเค
แล้วจะรู้ด้วยว่ามีน้ำมันมีผ้าแพร
อืม โอเคครับ อันนี้มีจุดเตรียมไหว้ เดินไปทาง เดินวนสักรอบหนึ่งก่อนเนาะ นี่ก็จะมีใกล้ น้องช้างนะครับเต็มไปหมดเลย วันนี้บริเวณโดยรอบนะเราเข้าไปดูด้านในกัน ให้ดูบรรยากาศ ของศาลหลักเมืองที่นี่ โอ้ย
ปัตยกรรมของศาลหลักเมืองจะเป็น สมัยศรีวิชัย เรามองไกลๆอ่ะมองแล้วเราเอ๊ะรู้สึกคล้ายกับพระธาตุชยา เพราะว่าพี่เอกต้าไปปฏิบัติธรรมมาคล้ายกันแต่ที่ศาลหลักเมืองอ่ะจะจะใหญ่กว่า เราเห็นแล้วเราก็ รู้สึกแบบมีพลังขึ้นมาทันที แล้วเราก็ไปสักการะเนาะเราก็ได้บูชา ของสักการะเราก็จะมีวิธีการบูชาให้เราว่าเราจะต้อง ทำอย่างไรแล้วหลังจากนั้นนะเราก็เข้าไปในสถานที่ที่ประดิษฐานศาลหลักเมือง
ที่นี่เนื่องจากที่มันบริเวณกว้างมากนะฮะ จากมุมด้านหลังนะครับกรุณาถอดรองเท้านะครับเนี่ย อุณหภูมิรู้สึกว่า สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศานะที่สุราษฎร์ ครับ บรรยากาศตอนเวลาสัก นี่ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง ครับ ทุกที่เหมือนกันหมดนะฮะทุกฝั่ง มีอยู่สี่ด้านก็ให้ถอดรองเท้าเหมือนกันหมดอ่ะ นี่ครับ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างดีนะครับต้นไม้เนี่ย ที่นี่เหมือนกับ ตัดไว้สวย นะครับ เขาเขียนไว้ว่าศาลหลักเมืองเป็นที่เคารพสักการะ งดเล่นกีฬางดนำอาหารเข้ามารับประทานงดนำสัตว์เลี้ยงงดจุดประทัด เมื่อกี้เรามุมจากบริเวณ ด้านหลังด้านข้างแล้วเนี่ยเรามาดู มุมบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ เห็นพ่อ อวยชัยฮะเห็นเอ็กต้าอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น ช้าง พีเอ็ก อ่า พีเอ็กกำลังดูขั้นตอนการสักการะ ศาลหลักเมือง ไม่
น้ำมันตะเกียง
เรา ก็บูชาตรงนี้
น้ำมันเติมตะเกียงสองข้าง นี่ตะเกียงอยู่ที่
นี่นะครับ
ซ้าย ผ้าสีขาวและสีโค้งสามครั้ง
ตามพี่เอกไป ศรัทธาคนไหว้เยอะมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันต่อ
ศาลหลักเมืองเนี่ยเราสร้างขึ้น ที่พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย ได้ครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี วันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าสร้างเพื่อเป็นการน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชสักการะ ประชาชนของทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีหรือว่าคนที่เดินทางมาก็จะต้องไปสักการะศูนย์รวมของจิตใจของประชาชนนะไปดูความสวยงามของหลักเมืองหลักเมืองจะเป็นไม้เป็นไม้ราชพฤกษ์ที่แกะสลัก บนยอดจะมีเป็นพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรตรงมวยมวยข้างบนหลักเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิพิกต้าก็ได้กราบไหว้สักการะแล้วก็ได้ผูกผ้าอธิษฐาน โหแต่ก็แดดเปรี้ยงเลยนะ
ให้ดูบริเวณ ทางเข้าด้านในนะครับนี่ ครับอ่ะพี่เอกรออยู่ตรงนั้นเราเราเดินไปก่อน อ่ามาเจอพี่เอก นี่ครับศาลพระหลักเมืองอ่ะพี่เอกขอพร อ่า ใส่ทองก่อนนะครับ อู้ข้างในเย็นมาก
เสาละสีเหรอคะ เวียนเวียนซ้าย
อ่าเดินทางวนขวา ครับ อ่ามาดู เห็นไหมครับจะมี นักท่องเที่ยวครับเข้ามารอ ผูกผ้ากันเยอะมาก อ่ามีทั้งหมด สี่เสานะฮะ หน้าสองแล้วก็ข้างหลังอีกสอง สีผ้าเนี่ยพี่เขาแจ้งไว้ว่าจะแล้วแต่นะครับไม่จำเป็นจะต้องขาวกับขาว สีอะไรก็ได้อ้าวเชิญเชิญเลยครับอะไร สาธุครับตามพี่เอกไป อ่าในมุมจากด้านหน้านะครับ ครับมาต่อนะพี่เอก อ่าให้ครับเป็นวิวที่จากด้านหลังนะครับเนี่ย สุราษฎร์เนี่ยฮะดู รถเยอะมาก นี่มุมจากด้านหลังศาลพระหลักเมืองนะครับ อ่าด้านหลัง นี่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นี่คอยมาเก็บผ้านะครับ เพราะว่าคนน่าจะมาทั้งวันนะครับ คนนี่มาทั้งวันเลยไหมครับพี่คนนี่มาเยอะทั้งวันเลยไหม
ครับ ใช่ครับถ้าถ้าวันหยุดนี่จะเยอะทั้งวันเลยครับ
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ยิ่งยิ่งถ้าเย็นวันนักขัตฤกษ์หรือว่าเย็นๆนี่จะเยอะเลยพอแดดร่มคนเยอะเลย
อ๋อ
มาแก้บนด้วยวิ่งกัน
เอามีแก้บนด้วย
เดินวิ่งแก้บนรอบเนี่ยค่ะ
อ๋อมีวิ่งแก้บนแล้วแล้วนอกจากวิ่งแก้บนมีอะไรอีกไหม
ก็ตั้งคาวหวานนี่ค่ะ ข้าวก็หมูหมูเป็ดไก่ไข่อะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะแก้บนด้วยวิธีไหนกันเยอะครับ
ตั้งคาวหวานแล้วก็เดินวิ่ง
อะไรนะน้ำคาวหวาน
ตั้งตั้งคาวหวานคาวนี่คือเป็ดไก่หัวหมูไข่ต้มไข่ดิบได้หมดนะส่วนหวานใช้ผลไม้สักถาดหนึ่ง
ตั้ง อ่า ครับอ๋อ
แล้วก็เดินวิ่งเพราะอย่างอื่นเราใช้เงินซื้อได้หมดแต่เดินวิ่งนี่คือเป็นสมเหนือเป็นสมบัติของเราครับแต่ไหวท่านท่านจะรับอยู่นะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับอ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมมาจากชลบุรีก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับอาจารย์
ลองดูนะ สวยไหมนี่สวยไหม
สวยครับใหญ่มากเลย ครับอืมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามีวิ่งแก้บนตรงนี้ด้วย
เดินวิ่งแก้บน
ครับ
ตอนเย็นๆจะเยอะมากคนมาแก้บนเยอะมาก
ตอนนี้อ๋อแต่ที่นี่ปิดแค่ทุ่มหนึ่งเนาะก็เริ่มปิดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ อ่ะครับเดี๋ยวมาเราดูบริเวณ ด้านหน้าศาลหลักเมืองนะครับสุราษฎร์ธานีถ้ามองจากมุม ทางเข้านะครับนี่ นะครับ สะอาดนะฮะเจ้าหน้าที่เขาดูแลอย่างดีต้นไม้นี่ถือต้องบอกว่า สวยงามมาก ครับ เอกพ่อก็นั่งรออยู่นะครับนี่ครับ อาจจะมีจุดพักรอนักท่องเที่ยว อยู่ตรงนี้บริเวณใกล้ๆกับจุดประชาสัมพันธ์และถวาย ของที่จะนำมาบูชานะครับนี่ตรงนี้ท้ายด้วยความสวยงามของ ศาลหลักเมืองที่นี่อีกทีนะครับ ท่านใดที่มีโอกาสมาก็ ขอเชิญเลยนะครับ อนุโมทนาด้วยร่วมกันนะครับวันนี้มามีโอกาสได้มา บูชาศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ขอให้ กับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องอะไรทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จทุกอย่างมีความสำเร็จในหน้าที่การงานของเรา ตัวทั้งตัวผมตัว ครอบครัวและ ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหมดครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุครับ
เราต้องไปสักการะถึงที่เพราะว่าเราไปเหยียบพื้นแผ่นดินสุราษฎร์ธานีแล้วเราจะได้ไปปฏิบัติธรรมอย่างสำเร็จแล้วก็เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยอนุโมทนาบุญร่วมกันจ้าทุกคนขอให้สติปัญญาบารมีขอให้มีความสำเร็จขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเลยจ้าไปแล้วจ้า enjoy จ้าบ๊ายบาย